ครับ
เขาไม่ยอมเลยเขาจะอยู่ฝั่งนี้
ได้
พี่ฟ้ามาผิดฝั่งนะ
จริงหรือไม่คะ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับ
ค่ะที่วันนี้คุณมาร่วมงานแล้ว
อันนี้ได้กดอัดยังครับ รอคนอื่นยังไม่ได้กดอัดเลยนะครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรเขาจะกดละส่ง จริงหรือไม่คะที่วันนี้คุณมาร่วมงานแล้วมอบความสุขให้กับแฟนๆ
จริงครับ
เล่าบรรยากาศหน่อยงานนี้
ผมก็บรรยากาศก็
สนุกเนาะ
สนุกครับแล้วก็ feel good มากก็แฟนๆเนี่ยเห็นได้ข่าวว่ามารอตั้งแต่เช้าเลยก็ขอบคุณมากๆนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน
ร้อน
ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาหากันวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนแล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมกับผู้โชคดีครับก็ดีใจมากๆนะครับผมใช่
อ่ะบุ๊คอะคะ
ก็สนุกดีครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ Galderma ชวนพวกเรามาเพราะว่าเหมือนเป็นการเอ้ยไม่ใช่เหมือนเป็นการทำงานครั้งแรกของกับ Galderma ร่วมทำงานครั้งแรกกับ Galderma ใช่ครับผม
เห็นเมื่อกี้มีเล่นเกมกับแฟนด้วยดูไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่แล้วก็ ใช่ สนุกมากครับผมแล้วของรางวัลนี่คือแบบจึ้งมากก็คือรับไปเลยคนละแบบ80,000ใช่เยอะมากครับ
ดิวแฟนๆหรือยัง
อะไรนะครับ
ได้ดิวไหมว่าเราอยากได้นะ
อ๋อดิวเรียบร้อยแล้วครับใช่หัก10%ทุกคนครับ
โอเค
รอบหน้าไม่มีใครมาเล่นเกมแล้ว หักหัวคิว เป็นไงกับผลิตภัณฑ์เราได้ลองใช้กัน
ก็จริงๆก็มีหลายตัวที่แบบน่าสนใจนะเพราะว่าแต่ละตัวก็แบบสร้างมาสำหรับว่าคนที่แบบ ว่า
Skin Booster เนาะ
เป็นแบบว่าพวกเป็นแบบว่าเป็นตัวช่วยแล้วกันแบบเป็น option ที่แบบว่าถ้าใครที่ไม่ได้ลำบากแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองเนี่ยก็มาเลือกใช้ได้เพราะว่าจริงๆสินค้าในบูธเนี่ยก็มีหลายตัวอย่างตัวดังๆก็จะเป็นพวก Sculptra อะไรพวกเนี้ยใช่ไหมครับซึ่ง ผมว่าถ้าสมมุติว่าสนใจอยู่แล้วเนี่ยก็ลองมาดูที่บูธก็ได้ผมว่าเขาน่าจะมีราคาพิเศษนะน่าจะแบบราคาดีแหละก็ลองดูแล้วกันครับเพราะว่าก็ตามคอนเซปต์งานเลยอยากให้ผิวมัน glow อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เชิญชวนทุกคนลองมาดูกันเยอะๆนะครับลองแวะมาดูใช่ครับครับ
เมื่อกี้เห็นบนเวทีมีบอกว่าบุ๊คเขาผิว glow แก้มชมพู เป็นยังไงคะ
นี่ไงบุ๊กใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อา
Galderma ไงครับ ใช่ไหมฟอส
ใช่ครับใช่ครับ
นอกจากผิวโกแก้มชมพูแล้วมันนุ่มไหมคะ
ใช่
มันนุ่มไหมคะตอนที่สัมผัส
อันนี้ก็ต้องลองมาสัมผัสเอง
อาใช่ครับ
คนที่สัมผัสแล้วเป็นไงบ้างคะพี่พร
อะไรนะครับ
แล้วลองรีวิวสักหน่อยได้ไหมคะ
อา
อ๋อนุ่มครับ
ไม่ยอมไม่ยอม พี่พรได้สัมผัสแล้วนี่ใช่ไหมเป็นไงคะผิว
ข้างนี้ข้างนี้
อา
อ่ะนุ่มครับนุ่ม สัมผัสเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะของพี่ฟอสนุ่มไหม
อ่ะฟอสนุ่มไหม
ครับ นุ่มครับ
อ่ะลองสัมผัส
สัมผัสไปแล้ว ในซีรีส์
แกมบี้เลยนะ
แก้มบี้เลยครับผมใช่
เออ
ใช่ครับ
เอาไปว่าก่อนเข้าฉากแบบหอมแก้มอะไรแบบนี้ก็ต้องมีตัวช่วย
ใช
ตัว่ช่วยครับตัวช่วย
แล้วตัวช่วยมันจะทำ
โอ้ยพวกผมแก่แล้วโอ้ให้มาจึ๊บจึ๊บ มันจะน่ารักเกิน
ไม่ใช่แต่ว่าคนแก่ก็ยังเขินอยู่ไง
ก็เขินนี่ก็ไม่ใช่ไม่เขิน
เขินเวลาพี่แซวไง <laughs> ผมอยู่ดีๆผมก็ไม่เขินหรอก
เออ ให้มาจิ้มแก้มกันก็
<laughs> ครับผม
แหม หอมแก้มยังทำเลยก็จิ้ม
ก็ในซีรีส์ไง
ในซีรีส์ครับในซีรีส์
ไม่สู้เลยนะเนี่ยวันเวลาเป็นไทยถามหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมามีแบบไปกินข้าวไปจอยไป
อ๋อใช่ครับก็
ไปเที่ยว
วาเลนไทน์มีไปแบบว่าไปถ่ายรูปด้วยกันมาอะไรครับใช่ครับที่
ใช่
River City อะไรเงี้ยพอดีว่าบุ๊กชวนแบบเอ้ยวันวาเลนไทน์ว่างหรือเปล่าไปถ่ายรูปเล่นกันไหมอยากชวนไปดูงาน art อะไรเงี้ยเราก็ว่างเลยอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่นิทรรศการ
หรือว่าเราล็อกคิวว่างมาอยู่แล้ว
standby เลย อ๋อว่างเลยครับวันนั้นว่างเลย
มันรอด
บอกพี่จอบเลยว่าวันนั้นไม่รับงาน จะไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์
เออไม่ใช่อะไรบุ๊กจองตัวฟอร์ไปตั้งแต่วันที่10แล้ว
นี่จองล่วงหน้าเหรอ
ใช่ ใช่จองล่วงหน้าจองล่วงหน้าก็แบบไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยมันว่างทั้งคู่ไงครับ
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ใช่แล้วก็มีจูจูว่างด้วยก็เลยชวนจูจูแบบเออมาถ่ายรูปคู่ให้หน่อย
เป็นชาวบ้านมาเป็นชาวบ้านชาวจูจูเป็นชาวบ้าน
เออเป็น
แต่เธอแจงเธอแกงจูจูนะเธอลบนางออก
ทำไมนะครับไม่จูจูเขาลบของเขาเอง
อ่า
ใช่เขาใช้
เขาโปรโมทไง
R A O A I ลบ เอง
Galaxy AI เออ
เขารู้ตัวว่าไอ้นี่เขาก็เลยอ๋อเอาตัวเองออกเอง
อ่า
เขาเฟดตัวเองออกไปด้วยเองเลยอย่างงี้
ฉลาดมาก
อ่ะแต่เห็นบุ๊กก็ไปทำคอนเทนต์ไปเดินปากคลองตลาดไปซื้อดอกไม้
อ่าใช่จริงๆอ่ะวันนั้นน่ะเรานัดกันไป6 คนครับใช่แต่ฟอร์ดไม่สบายก่อน
ป่วยครับ
ป่วยก่อนก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันวันอื่นก็ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ไม่รู้พี่ฟอนอ่อนแอ
เออจริง
ฝุ่นเยอะช่วงนี้ฝุ่นเยอะใครๆก็ปลูกใครๆก็อ่อนแอโถเอ๋ย ปกติ
ตอนนั้นคือตอนที่คุณอ่อนแอป่วยมีคนบอกจะไปเฝ้าเขาเนี่ยไปเฝ้าจริงไหมคะ
ได้ไปไหมคะ
อ่าพอ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปใช่
ผมออกมาก่อนอะไรเงี้ยใช่ผมออกมาก่อนแต่เขาก็โทรมาแบบยังอยู่ไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูไปหาอะไรเงี้ยเออแต่ผมบอกเอ้ยผมออกมาแล้วอะไรเงี้ยเออก็ขอบคุณมากอะไรเงี้ยจริงๆก็เหมือนถ้าผมยังอยู่แสดงว่าเขาเดี๋ยวเขาก็มาไงเออพอดีออกมาก่อนเท่านั้นเองก็ถือว่ามาแล้วกัน
ใช่ ใช่ ใช่
แต่เขาตั้งใจนะวันนั้นเขาทำงานหนักหน่วงอยู่นะ
ใช่ใช่
ว่าเดี๋ยวเขาเสร็จงานเขาจะไปหาคุณ
ใช่ครับใช่
ไปไลฟ์
ไปหานะแต่ไม่ได้ไปนอนนะไม่ได้ไปนอน เดี๋ยวมันจะเป็นลาง
ไม่เราจะไม่ให้เข้าโรงพยาบาลแบบนั้นได้
ใช่แต่ช่วงนี้ก็ป่วยบ่อยเหมือนกันครับบุ๊กว่าทุกคนช่วงนี้ป่วยบ่อยหมดแหละใช่ครับ
ใช่ แต่ผมกลับมาแล้วผมฟิตแล้วกลับมาฟิตแล้วฮะ
เริ่มพกอกไก่มากินละ
ใช่ กลับมาแล้วฮะ
ได้ข่าวว่าเมษายนนี้จะร่างทองเหรอคะมีพายกระซิบมีพายกระซิบ
ใช่ฮะทุกคือสงกรานต์เนี่ยมันคือสวัสดีปีใหม่ไทยวันปีใหม่ไทยก็แสดงว่าหุ่นใหม่ร่างใหม่ แสดงว่าทุก season ใหม่เนี่ยเราต้องหุ่นดี เราไม่รู้หรอกว่าจะมีงานอะไรเข้ามาแต่ว่าผมพร้อมนะครับ
ครับ
จะปกไหนก็พร้อมนะฮะเออ
ไม่ใช่พี่ฟอสคนเดียวแน่นอนเพราะเดี๋ยวพี่บุ๊กจะตามไปด้วย
ใช่แต่ของบุ๊กนี่ไม่ใช่ปีใหม่ครับบุ๊กจะเป็นเข้าพรรษา บุ๊กจะเป็นร่างใหม่ช่วงเข้าพรรษาครับ อ้าวเราก็สามารถเป็นร่างใหม่ได้ทุกวันอยู่แล้วใช่
เออ
แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเข้าฟิตเนสกับเขาก่อนนะ
ใช่ช่วงนี้ก็ไปอยู่ช่วงนี้ไปอยู่
เออไปมารอบนึงเป็นไงบอกไป
รอบเดียว
ไป
ก็คงเป็นรอบเดียวของปี ไม่ก็ไปหาบ่อยๆช่วงนั้นเทรนเนอร์บุ๊กมีเทรนเนอร์ส่วนตัวใช่ไหมครับแต่ว่าเทรนเนอร์เขาบาดเจ็บ
เออ
เออก็เลยไปให้ฟอร์ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงไหมถึงไหมผม train ให้ถึงไหม
ถึง
เดินมาอีกวัน
ไม่ถึงไม่รู้แต่คิดถึงมาก
เออเห็นไหม
เห็นไหมมันไม่ได้แล้ว
เห็นไหม
มันแก่เกินไปแล้ว
ไม่เรายังได้กันได้
เอาได้ เอาได้
เราก็ได้
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นจบ part
เป็น part จูจูและจูเนียร์มาร์คครับผมใช่ก็วันนี้เป็นวันแรกที่แบบน้องๆทั้งสอง
ฝากด้วย
เพื่อนๆนะครับจะได้ออกมาเฉิดฉายแบบใน part ของตัวเอง
ใช
ใช่ใช่
่
ดูพวกคุณลุ้นคู่เขามากเลยนะ
ไฟฟ้าวาย
จริงๆเราก็เชียร์ทุกคู่แหละแต่อย่างเพิร์ธแซนต้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าน้องๆทั้งคู่เขามีแฟนคลับอยู่แล้วแบบว่ามีแบบฐานแน่นอยู่แล้วแต่ว่าอย่างจูจูกับมาร์คเนี่ยมันใหม่มากอะไรเงี้ย
มีฐานแฟน กับมา เรา ก็คอยเชียร์เนาะ
เราทุกคนมันแล้วแบบเป็นแบบเป็นเรื่องสุดท้ายด้วยแล้วเราก็กลัวว่าแบบ มันจะแบบคือก็อยากให้มาทุกคนเลยเพราะว่าเราอยาก ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเงี้ยเราไม่อยากแบบว่าดังแค่คู่เดียวหรือว่ายังไงก็อยากให้มันไปเป็นแพ็คอ่ะเพราะว่าแบบสายรหัสมันสนุกมากเลยครับบรรยากาศในกองทุกอย่างมันก็ดีเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจับมือแล้วก็ไปด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่แบบว่าพวกเราทุกคนสามารถช่วยได้เราก็จะช่วยหมดอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าไม่ว่าหมด
ใช่
part เราไปแล้วทุกคนก็ยังช่วยประปั่นกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของแต่ละด้อมอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยจับมือรวมพลังกันแล้วก็พาแบบจูเนียร์กับมาร์คเนี่ยไปให้ถึงแบบฝั่งฝันด้วยอะไรครับใช่เพราะว่าทุก part เนี่ยมันก็ล้านมาหมดแล้วก็เหลือแค่ part ของเพื่อนๆเนี่ยแหละก็ยังไงก็แบบอยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูแล้วกันเพราะว่ามันมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยโดนตกกันเยอะๆเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยน่ารักมากๆนะครับใช่
part ของ จูจูเขาเป็นยังไงบ้างคุณบุ๊คมันน่าสนใจมันเสน่ห์ตรงไหน
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
เรา
ตามจีบกันเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเคเมใช่ไหม ขอโทษพูดได้ไหมนะ ใช่ไหม
เขาเป็นแบบทดลองรัก
เห็นเขาพูดกันใน X อะเคเมจำจีบกันอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ป่ะเออ
เขา
ใช่ก็
บอกว่าเขาเป็นแบบฝั่งทดลองรักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่เอาไปตามจีบกันใช่ก็ความสนุกก็คือเหมือนอาคู่อาร์คอาร์มใช่ไหมครับอาร์คอาร์มก็จะเป็นการเหมือนอ่ะแกล้งกันนู่นนี่นั่นเออฉันไม่ชอบเธอหรอกนู่นนี่นั่นอ่ะสุดท้ายรักกัน คู่สองก็เป็นเป็นโยธากับกันก็จะเป็น feel แบบว่าลองใจกันแบบจีบกันไม่ชอบกันมีเรื่องดราม่านู่นนี่นั่นใช่ไหมครับส่วน
อืม
part เป็นของวายกับไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็น จีบกันตามจีบกันไปเรื่อยๆจนชอบเอง มาให้คำปรึกษาแล้วกลายเป็นชอบเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เป็น feel นั้น
บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรา support เพื่อนในซีรีส์เท่านั้น เห็นคุณก็ไป support เขาแบบในอีเวนต์เขาด้วย
ใช่
เออ
จูจูเขาตื่นเต้นก็วันนั้นไป วันนั้นวันที่วันกู14ใช่ไหม14กุมภาใช่ก็ไปเนี่ยไปถ่ายรูปไปเที่ยวกับฟอสกับจูเนียร์ใช่ไหมแล้วฟอสไปธุระต่อไปหาที่บ้านใช่ผมก็เลยไปกับจูจูต่อ
อืม
จูจูก็บอกเฮ้ยพรุ่งนี้งานกูจะมีคนมาไหมวะอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเฮ้ยมีแน่นอนไม่ต้องห่วง
ซึ่ง มาเยอะมาก มาเยอะจริง
ใช่แล้ว
ดีใจครับดีใจ
เราไปป่าดานเขาอยู่นะ เพราะเราสู้กับเขาตลอดเวลา
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้ด้วยวันนี้จูจูก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยจะมีคนดูซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจครับจริงๆแล้วจริงๆอยากให้ เนี่ยอย่างที่ฟอสบอกแหละ Perfect Ten เราอยากให้ไปกันทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่อยากให้มาแบ่งว่าแบบเป็น
ทุกคน
part ไหน part ไหนคือมันเป็นความตั้งใจแรกของ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยจริงๆครับแต่ว่า
นักเขียน
ก็ นั่นแหละอยากให้มันไปด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไปต่างประเทศก็อยากให้ไปด้วยกันหมดมันสนุกดีครับ
อ่า
กับมีแปลว่ามีแน่
แต่ว่ามีนะ
ก็ถ้ามันมาเป็นล้านขนาดเนี้ยมันจะไม่มีผมว่า ก็การตลาดคงไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะ
เอ อ
มันมีอ่ะผมว่าถ้าสมมติว่าซีรีส์มันไปด้วยกันทั้งหมดผมว่าไองานอะไรพวกเนี้ยมันก็มีอยู่แล้วแหละครับเพราะก็คงมีแฟนๆแบบหลายๆที่ที่อยากแบบว่าอยากเอาเราไปเจออย่างเงี้ยซึ่งบ้านทีมงานบ้านผมมาเก่งอยู่แล้วยังไงอะเขามองเห็นศักยภาพของแฟนๆถ้าเสียงเรียกดังพอยังไงบ้านผมเนี่ยทีมงานบ้านผมก็พาไปแน่นอนครับจริงๆเราอยากไปหมดแหละใช่ครับ
ว่าจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วว่ามี
เอาปีกี่ที่นะพี่ถา เอาผมว่ามีอ่ะผมว่ามีอ่ะผมว่ามี
อ่ะให้กำลังใจคู่จูเนียร์มาร์คมาร์คจูเนียร์
อ่ะอ่ะบุ๊คให้กำลังใจสิ
มาร์คจู
เราจะเป็นหัวหน้าด้อมแข่งหัวหน้า
อ๋อแต่จูเขาไม่ซีเรียสเขามันมาร์คจูจูมาก็ได้เออ
มึงอะไปพูดเอง
ให้กำลังใจเพื่อน
แต่ในซีรีส์เป็นจูเนียร์มาร์คเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาหล่อมากนะเอออยากอาร์คอาร์มนี่ก็เป็นอาร์มอาร์คได้เออเป็นซีรีส์ ได้ไหม
ฮะ
ไม่น่าได้นะ
นะพี่บอสก่อน
น้องอาร์มน่ารักเกินครับ
เพราะว่าเห็นพี่พอสบอกว่าอยากที่ให้ EP นี้คือล้านไปเลย
ถ้ามันล้านแล้วเราจะได้เห็นอะไรจากพวกคุณคะ
ได้ประกาศ
ทุกวันนี้ยังติดคลิปหมูเด้งอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่หมูเด้งอุ๋งอุ๋ง
ได้ประกาศศักดาว่าพศนี้ Perfect 10 Liner โคตรมา
เออ
ก็อยากให้มาอยากให้มาครับผมเพราะว่าเราก็เชียร์เพื่อนเราทุกคนเชียร์น้องทุกคนแหละ
ใช
ใช่เพราะว่าเราก็เป็นคู่แรกอะเนาะคู่แรกก็มีความกังวลเหมือนกันว่าจะมีคนดูไหม
่ ใช่
ทีนี้พอจริงๆมันกังวลหมดเลยครับเราคือเราก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้อนาคตแต่ว่าโอเคตอนเนี้ย Perfect 10 Liner มันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ part สุดท้ายเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับเรายันจบใช่ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ฮะ
ก็ทุกตัวละครก็อยู่กันถึง EP 24เลยครับใช่
คืนนี้ก็รอดูพร้อมแฟนๆเนาะ
รอดูกระแสรอดูกระแสแต่ผมว่าแฟนๆทุกคนเนี่ยน่าจะรัก
ใช่ครับ
พี่ไฟฟ้ากับน้องวายได้ไม่ยากโดยเฉพาะ จูจู้เนี่ยมันแพรวๆอยู่แล้วหัวใจเด็กสาวเนี่ยผมจะขโมยมาเอง
อ่า
มันพูดกับผมตลอดเลยเนี่ย
อันนี้เป็นคำคมเขานะคำคมเขา
หัวใจเด็กสาวเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขโมยมาเอง ก็ยังไงก็ฝากไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมหัวใจเด็กสาวเป็นของพี่ไฟฟ้าแน่นอน
ครับ เออ
หัวใจพี่ๆก็เป็นของน้องวายแน่นอนฟอสบุ๊กก็จะเป็นป๋าดันอยู่ข้างหลัง เพิร์ธแซนต้าก็จะเป็นเพื่อนดันอยู่ข้างเพราะฉะนั้น
เออ
Perfect 10 Liner เราจะ on tour ไปด้วยกัน
เอาเฉลยเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
ก็เป็นแค่การเกริ่นนำ
ก็ถ้า เป็นแค่การเกริ่น
เป็นแค่
ถ้า
สิ่งที่พูดลอย
สมมุติว่าเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันถ้าแรงปรารถนามันเยอะมากพอเนี่ยเราก็จะได้ไปคุณอยากให้ไปไหมแรงปรารถนาคุณก็ต้องมากพอเดี๋ยวทีมงานบ้านผมเนี่ยส่องอยู่แล้ว
ๆถูกต้องซึ่งตอนนี้เราก็
เก็บ Data เราเก็บ Data กันอยู่ทีมงานผม
คาดหวัง
เก็บ Data กันอยู่
Final EP ด้วย
ใช่
ใช่
เอาอยาก
ก็อยากจะให้มี
อยากจะให้มี
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวก็ถึงล้านแน่นอนเนาะ
ใช่
โอ้ผมว่าถ้าสมมติว่า EP สุดท้ายอะ3-4 ล้านนะ ไม่ต้องมีหรอก Final EP อะ จัดคอนเสิร์ตเลยครับ
เออ ชอบมีแฟนคลับมาถามบุ๊กบอกวันนั้นน่ะหลุด Final EP หรือเปล่าไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุ๊กปรารถนาขึ้นมาแล้วพูดลอยๆขึ้นไปว่า เอ๊ะจะมีหรือเปล่า
เนี่ยมันอยู่ที่แฟนคลับเนาะถ้าแฟนคลับ support ดี
ถูกต้อง
เราก็อาจจะมีแต่ถ้าเบาๆ
เบาๆมันก็เออเราก็ไม่รู้
ถ้างั้นฝาก support หน่อย support
ฝาก support ครับ
เราสองคนหน่อย
ฝาก support พวกเราทั้งสองคนแล้วก็นักแสดงทุกคู่ในเรื่อง Perfect 10 Liners
ด้วยนะครับ
พวกเราไม่ได้หลุดอะไร พวกเราแค่คาดหวังแรงปรารถนานะฮะ
ใช่
ใช่ครับ อะไรนะฮะ
เคยเห็นไหมพี่พรเคยเห็นไหม
ครับ
3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่ม ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ
มันเป็นของการให้ทุกคนช่วย
อ๋อ
อ๋อ
ผมเห็นใน TikTok
ต่อ support ผู้ชายคน
คนละสามครั้งค่ะพี่พอสกับไอ้พี่พอส
แล้วเขาเล่นยังไงไม่ต้องเป็นอีกคนพูดถึงอีกคนไม่ใช่เหรอครับ
เขาต้องบอกว่า
Support
ผู้หญิง support ผู้ชายนะ
เป็นแบบแฟนคลับ
อ๋อ โอเค รู้แล้วหนึ่งสองสาม support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ก็ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบอ่ะพร้อมกันถูกปะอ่ะ
หนึ่งสองสาม support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ support ผมหน่อย
เฮ้ยแต่จริงๆเขามีทำนองของเขาอยู่นะ
นี่
ใช่ไหม support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
support
ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ ได้ไหม คาดหวังครับคาดหวัง fan con กับ Final EP ครับ
ผมพูดเลยนะว่าปก
เราจะเป็น Final EP ธรรมดาไม่ได้ เราต้องเป็น fan con แล้ว
คาดหวัง
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ support พวกเราทุกคนหน่อยได้ไหมครับ อยากไป fan con มากเลยครับ
อยากไป ขอบคุณครับ
จะไปเต้นหมูเด้งบน fan con
ไม่มี